สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแข่งแดก วันนี้เราก็มาอยู่กับมาม่ากันอีกเช่นเคยนะครับมาม่ารสหมูสับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชงมาม่ากันก่อนเลยนะครับโดยการใส่น้ำเข้าไปและก็วันนี้เราจะรอให้มันถึง3นาทีก่อนเพราะว่าตาลาเนี่ยกินร้อนไม่ได้นะเพิ่งไปถอนฟันมาเดี๋ยวเราจะต้มแล้วก็รอให้มันเย็นไปเลยให้มันแบบมาม่ามันอืดเลยนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณด้วยโอ้โห นี่คือหมูของรสหมูสับนะเป็นก้อนหมูนะโอ้ได้นะ แต่พอโดนน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะบวมขึ้นมาเป็นก้อนจริงๆนะครับใครที่เคยกินรสหมูสับเนี่ยก็จะรู้นะแล้วก็มีเศษแครอทด้วยนะสุดท้ายก็หมูนะครับหมูพร้อมกับเศษแครอท สุดยอดนี่ถ้าต้มจนอืดนี่โอ้ได้นะผมจะใส่น้ำเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ปิดฝานะปิดฝาไปเลยรอ3นาทีโอ้โหกลิ่นแบบว่ากลิ่นรสหมูสับนี่มันดีจริงๆมันสดชื่นนะลงหัวครับยิ่งหน้าหนาวเงี้ยเหมาะมากเลย เรียบร้อยเวลาผมไปเซเว่นเนี่ยถ้าเป็นถ้วยกระดาษนี่เราก็สามารถเสียบอันนี้ไว้ได้นะเสียบล็อกไว้นี่ล็อกไว้อย่างนี้นะผมจะล็อกไว้ให้หมดเลยแล้วกันปั๊บ เอาเดี๋ยวเอาฝาทิ้งก่อนฉีกฝามา
โอ้โห
จัดไปก็นี่นะบอกเลยว่าเราเนี่ยต้มจนอืดนะฮะนี่
จะมาสุก
ดูเส้นนะให้มันสุกจนมันหายร้อนนะครับก็ยังร้อนอยู่นะ
ร้อนอยู่แล้ว
อยู่ในระดับที่แบบว่ากินได้แบบ2ถ้วยนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเยอะมากมันจะกินเนี่ยมันก็บอกเลยว่าหนึ่งถ้าใครเนี่ยกินมาม่านะผมแนะนำว่าห้ามเกิน2ถ้วยเพราะว่าถ้าโดน2ถ้วยเข้าไปเนี่ยอิ่มแน่นอนครับบอกเลยอิ่มจนแบบว่าลุกไม่ไหวแล้วนะถ้าใครแบบหิวมากๆอย่าต้มเกิน2ถ้วยหิวมากๆลองต้ม2ถ้วยดูก่อนนะครับไป
ไม่ใช่หรอกเขาบอกว่าถ้ากินเยอะมันจะกระดูกผุ
โอ้มันจะกระดูกผุ <laughs> อันนี้มันอยู่ที่ผงชูรสนะต้องใส่ไข่เข้าไปนะใส่ไข่ใส่ผักเข้าไปจะช่วยได้นะครับผม
อ๋อ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ
มา แล้ว
มา3 2 1ไป เฮ้ยทำได้
อะไร
ทำได้ครับเนี่ย ไม่เสียเวลาหรอครับ
ไม่เสีย
แต่ว่าเริ่มแล้วนะ
มันเป็นเทคนิค
มันเป็นเทคนิคอ๋อ
แกงด้วยได้ไหมตองเดียว
น้ำซุปมันโล่งคอ มันมีพวกเศษผักเนี่ย มันก็แบบแครอท สุดยอด บอกเลยว่าเส้นอื่นๆนี่แม่ง ไม่อิ่มจริงว่ะ เริ่มอิ่มแล้ว ร้อน ฮะ หมดแล้ว
แล้ว
เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ
แล้ว
เนี่ยมันร้อนมากโอ้โหหมูชิ้นใหญ่มากดู
กูกินไปแล้ว แข็งมาก
จากเล็กๆ น้ำนี่แบบว่า น้ำซุปนี่แบบโอ้โห เฮ้ยสรุปว่าสตาร์รัชชนะไปนะ เดี๋ยวมอบรางวัลหน่อย รางวัลนี่พิงเกิล แกะไปแล้วด้วยเนี่ย นะครับนี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับอ่ะไปเลยครับ
ครับ
นะ นี่พิงเกิลเอาไปกินเล่นๆนะ
เรียกว่าเรีแผ่นเรียกรีแผ่น
นี่แผ่นหน้าเอาไปกินเล่นๆนะชิวๆ โอ้โห
ผู้ชนะครับกินเยอะก็ไม่ดีนะครับมาทุกคนบอกน้องทุกคนนะครับผมกินมาเยอะก็จะกระดูกผุนะ แต่ไปแดกเยอะนะครับผมจะแดกทุกวันนะ เป็นอาหารแบบฉุกเฉินนะครับผมทุกคน มึงกินไม่อิ่มหมดเดียววะ
เอาซดน้ำ ซดน้ำแครอท ผัก แต่ว่าน้ำซุปมันแบบว่ามันให้ความรู้สึกแบบ สดชื่นนะ มันให้ความรู้สึกแบบคือยังไงอะ สมองโล่งอะคือพอซดเข้าไปแล้วมันขึ้นหัวนะ
มันดีนะมันดี
ยิ่งแบบร้อนๆเนี่ยโอ้โหกระชุ่มกระชวยครับ นี่เพิ่งตื่นนะ ตื่นมาซดเข้าไปโอ้โห
อร่อย
ไป
มาทุกคนครับ เราลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมไปแล้วครับเย้ กูแพ้